ไม่อายทำกินขยันทั้งคู่ สองพระนางชื่อดัง อาร์ต-พิ้งกี้ ผันตัวเป็นพ่อค้าหาเงินเลี้ยงชีพ เป็นนักแสดงหนุ่มสาวที่ผันตัวมาเป็นพ่อค้าแม่ค้าแล้วในตอนนี้ บอกเลยว่าเฮงและปังสุดๆ สำหรับอาร์ต พศุตม์กับพิ้งกี้ สาวิกา ล่าสุดอาร์ตได้เปิดบูธขายคุณชายหมูกรอบที่บางแสนจังหวัดชลบุรี และบริเวณใกล้เคียงกันนั้น มีร้านของพิ้งกี้ตั้งอยู่ด้วย เธอจึงเดินมาหาอาร์ตทำให้เกิดโมเมนต์น่ารักน่ารักขึ้น แม้ว่าอากาศที่ตลาดบางแสนจะร้อนมาก แต่ก็มีแฟนคลับมากมายมารอต้อนรับ และรอซื้ออาหาร บอกเลยว่างานนี้บางแสนแทบแตกเลยค่ะ โดยล่าสุดอาร์ต พศุตม์ได้ออกมาโพสต์คลิปที่ตนเอง ได้พาลูกทีมคุณชายหมูกรอบไปออกบูธที่บางแสนจังหวัดชลบุรี และปรากฏว่าขายดิบขายดี ทำลายสถิติถึง หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัมใน สาม วัน และยังมีช็อตฟีลดีต่อใจที่นักแสดงสาวพิ้งกี้ เจ้าของแบรนด์ปลาหมึกทอดพิ้งกี้ แวะมาหาที่บูธ จึงเกิดโมเมนต์น่ารักน่ารักขึ้น ท่ามกลางแฟนคลับแห่ฟินเข้ามาถ่ายรูปกันอย่างล้นหลาม ด้วยแคปชั่นว่าแม่ค้าคนเก่งแวะมาหาคุณชายหมูกรอบ เป็นยังไงกันนะ ตลาดแตกเลยสิครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่แวะมาอุดหนุน มาถ่ายรูปกันนะครับ ผันตัวมาเป็นแม่ค้าเต็มตัวแล้วสำหรับพิ้งกี้ สาวิกาไชยเดช ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์คลิปลง ติ๊กต็อก อัปเดตชีวิตในตอนนี้ที่กำลังไปได้สวยและมีความสุขมาก ซึ่งพิ้งกี้ได้หันมาเป็นแม่ค้าขายของที่ตลาดแบบเต็มตัว ขายปลาหมึกยักษ์ทอด อยู่ที่ตลาดปลาบางแสน โดยในคลิปได้ใส่ข้อความไว้ว่าหน้าร้านใหม่ใสไลกว่าเดิม พร้อมบรรยากาศที่มีลูกค้ามายืนรออุดหนุนอยู่รายรอบร้าน เรียกว่าขายดีสุดๆไปเลย ทั้งยังได้ใส่แคปชั่นว่า คิดถึงกันไหม แวะมาอุดหนุนกันได้เด้อจ้า ปลาหมึกทอดเองแป้งแพ็คเอง อาชีพแม่ค้าเต็มตัวแล้วจ้า ซึ่งปลาหมึกทอดที่พิ้งกี้ขายนั้น เจ้าตัวทำเองทุกขั้นตอน ตั้งแต่แพ็คแป้ง คลุกแป้งทอดปลาหมึกเองที่หน้าเตา และยังขายเองอีกด้วย